Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it and you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTuber DaybyDay นะครับ วันนี้มาทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ด อยู่ที่วัดซอยในวัดแสงสิริธรรม ใช่ไหมครับ วัดแสงสิริธรรม เราเดินเข้ามานะครับ ก็จอดรถไว้ที่ที่วัดนะนะครับ บรรยากาศร้านก็ธรรมชาติดีมากนะครับ อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย คือร้านนี้มาเป็นครั้งที่สองแต่ว่าครั้งแรกร้านปิดครับ วันนี้ก็เลยประสบความสำเร็จในการมาทานนะครับ สั่งไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาความน่าทานของก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วนะครับ ชอบทานตั้งแต่เด็กๆและรู้สึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีรสชาติ เข้มข้น รสแซ่บนะครับ มีทั้งเปรี้ยว หวานเผ็ด อร่อยนะครับ ก็เลยอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังอยากที่จะมาลองชิมดูนะครับ
Car top then on with car drop on the on time then on with on then then my car top then on with car drop on the on time time with on then car top then on with car then and I feel the on time then on with on then then my car top then on with car then and I be on time time with on then then moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it and you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do Tonight, there won't be one more time. So we gonna do this tonight. There won't be one more time.
ตอนนี้เราได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับ หน้าตาน่าทานมาก กลิ่นก็หอมหอมนะครับ บรรยากาศที่นั่งของเรานี่ได้เป็นส่วนตัวมากครับ private เลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะเส้นเอ๊ะเส้นเล็กนะครับ และกากหมูเจียว กากหมูเจียวน่าทานนะครับ ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำน้อยนะครับ อันนี้คือเส้นหมี่น้ำน้อย แล้วก็อันนี้เป็นบะหมี่นะครับ แล้วก็เส้นใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวที่อยากทานมานานนะครับ วันนี้ก็มาทานเป็นผลสำเร็จ ครับ ก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ด ก็อร่อยมากๆครับ น้ำซุปหอมกลมกล่อม สำหรับผมปรุงใส่น้ำตาลนิดเดียวแล้วก็น้ำส้มแล้วอร่อยมากครับ ชามแรกๆอันนี้ยังไม่ ยังไม่รู้สึกรสชาติเข้มข้นเท่าไหร่ แต่พอต่อสองสามนี่อร่อยขึ้นมากเลยครับ พอกินกับกากหมูเจียวนะครับ ยิ่งเข้ากันมากครับ น้ำซุปหอมอร่อย เนื้อสด เนื้อสดปกติผมไม่ค่อยไม่ทานเนื้อสดเท่าไหร่ แต่เนื้อสดร้านนี้อร่อยครับ เนื้อเปื่อยก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เนื้อเปื่อยยอดเยี่ยมครับ บรรยากาศของทางร้านธรรมชาตินะครับ เป็นบ้านติดแม่น้ำ ผมนั่งกินอยู่บนอยู่บนที่นั่งพิเศษนะครับ เป็นส่วนตัวเลย มีอยู่มีอยู่ที่เดียวนะครับ ในร้านอยู่ข้างๆเรือครับ ก็ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ดไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสอร่อยจริงๆ อยากให้มาลองทาน อย่างผมยอมขับรถมาไกลเลยนะครับ มาครั้งแรกผิดหวังครับ เพราะว่าร้านปิดไม่ได้โทรเช็คก่อน แล้วก็แต่มาวันนี้ได้ทานแล้ว ถือว่าที่ขับรถมาแล้วก็มาเป็นครั้งที่สองนี่ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ลองไม่ได้ลองทานและเป็นสายก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ อยากให้มาลองทานดูครับ ยังไงก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบายครับ
Get off your seat, clap your hands to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean, yeah. Dan, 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 smoke, smoke, smoke. Fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean. It's our favorite.